ระสุนอันนึงกระสุนเลยกระสุนปืนนี่นั่นแหละนี่เหรอ
เป็นฝาแฝดนี่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องอะครับ
ผมเป็นพี่เพราะว่าผมออกจากท้องแม่ก่อน
โอ้โหเป็นพี่กี่ ไปออกจากท้องแม่ก่อนเลยเหรอ
หนูถีบพี่ออกก่อน
หนูถีบพี่ออกก่อนเหรอเป็นพี่ชื่ออะไรครับ
เป็นพี่ชื่อบอล
ชื่อบอล
ชื่อบอลแล้วคนเป็นน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อบาส
บาส
ชื่อบาส
ชื่อมุ้งเรียกว่ากูกับเนี่ย
กุ๊กกับเนี่ยเหรอ
ชื่อภาษามุ้งเรียกว่ากูกับเนี่ย
ชื่อภาษามง แล้วเราพูดภาษามงได้ปะ
วันนี้เราก็จะอยู่ที่ petchaboon อีกหนึ่งคืนนะครับ แล้วเราก็มาเลือกมานอนที่โรงแรมเรวิสนะครับ เขาบอกว่าโรงแรมนี้ เป็นระดับ top ของที่ petchaboon นี้นะฮะ จริงๆเราก็กะว่าจะนอนเขาค้อแหละคืนนี้ แต่ว่าตัดสินใจอยู่ที่ ในตัวเมือง petchaboon อีกหนึ่งคืน แต่ว่าเปลี่ยนโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมค่อนข้างหรูหรานะฮะ แต่ราคาไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ ที่นี่ก็เป็นโรงแรมก็อยู่ในระดับ5 ดาว 4 ดาว 5 ดาวนะครับ Facility ที่นี่ก็จัดเต็มมีสระว่ายน้ำพร้อมนะครับ เหมือนเดิมไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ก็ พักเองจ่ายเอง ผมจะพาไปชมในห้องด้วย มีทั้งหมดกี่ชั้นวะ5 ชั้น โรงแรมสวยมากๆนะครับ ไปดูกัน ว้ามืด ห้องกว้างขวางนะครับ ในราคาพันต้นๆ ซีซั่นนี้นะครับ ถือว่า ก็โคตรคุ้มนะ โรงแรม สวยมากๆครับ ก็จบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้ ไม่ถือ ไปจบแล้ว จบแล้ว บ๊ายบาย
เม็ด
มันเปรี้ยวอะไรอ่ะ
มีเปรี้ยวๆหวานๆเป็นผลไม้ธรรมชาติ
อ้าวหล่นเลย
อันนี้ เด็ด เด็ด
ไม่มีหนามใช่ไหม
น้ำไม่ดีค่ะ
เดี๋ยวพ่อกลับไปปั่นให้กินนะเอาแก้วใหญ่ๆเลยนะ
โอ้ยได้เต็มแก้วยังอ่ะ
ไม่ต้องช่วย เดินขึ้นเขาอย่างสบายใจ
เดินขึ้นเขาได้เลย